สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก จาตุรนต์ ซัดวิษณุ ปมขู่ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ เงินกู้ ห้าแสนล้านไม่ผ่าน ต้องยุบสภา ทั้งทั้งที่ความเห็นของนายวิษณุ เครืองามที่ว่า หากพระราชกำหนดเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท ไม่ผ่านความเห็นชอบ อาจนำไปสู่การยุบสภา ถือได้ว่าเป็นความเห็นโดยพื้นฐานในทางการเมืองเหตุเพราะเป็นกฎหมายการเงิน และเป็นกฎหมายอันผ่านการเห็นชอบโดยครม.ซึ่งถือว่าเป็นของรัฐบาล คำถามก็คือ เหตุใดจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องอึกทึกครึกโครม กลายเป็นพาดหัวข่าว ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ กลายเป็นประเด็นในทางการเมือง และทวีความร้อนแรงคำตอบหนึ่งมาจากสภาพความขัดแย้งและแตกแยกในทางความคิดที่เคยเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้าน มีความเด่นชัดว่าพัฒนาและกลายเป็นปัญหาภายในของรัฐบาลขึ้นมาอย่างเด่นชัด ขณะเดียวกันอีกคำตอบเด่นชัดยิ่งว่ามาจากปัญหาโควิดพื้นฐานอาจมาจากความเห็นต่างในเรื่องวิธีการจากการสู้กับโควิด ขยายและบานปลายไปถึงกระบวนการจัดหาวัคซีน เป็นประเด็นระหว่างรัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาล รูปธรรมซึ่งจะทวีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้น เห็นได้จากความเห็นต่างในเรื่องการจัดหาและกระจายวัคซีนที่ไม่เพียงแต่ยังดำเนินไปบนพื้นฐานความคิดแทงม้าตัวเดียวเท่านั้น หากภายในกระบวนการกระจายวัคซีนยังขัดแย้งและแตกแยกกันตลอดสองรายทาง แม้จะเคยเห็นร่วมกันผ่านการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมโดยการดำเนินการของกระทรวงสาธารณสุขแต่ในที่สุดสบคกลับใช้คำว่าชะลอและเปิดให้มีการลงทะเบียนใหม่ในที่สุดความขัดแย้งนี้อาจนำไปสู่การแตกแยกระหว่างรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยหรือกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์และจะส่งผลต่อการลงมติต่อพระราชกำหนดได้ความจริงในทางหลักการเมื่อพระราชกำหนดไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาทางเลือกของรัฐบาลมีอยู่สองทางนั่นก็คือหากไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกและสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ น่าแปลกที่ความเห็นจากรัฐบาลกลับเน้นไปยังยุบสภาเท่ากับเป็นการเสนอคำถามและอย่างเชิงโดยตรงไปยังพรรคร่วมรัฐบาลสำคัญอย่างภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์นี่ย่อมเป็นหินอันโยนมาจากนายวิษณุ เครืองามโดยแท้ ล่าสุด นายจาตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาวิจารณ์คำสัมภาษณ์ของนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ต่อกรณีเสนอร่างพรกเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท หากไม่ผ่านอาจมีสิทธิยุบสภาว่าการที่รองนายกมาบอกว่าถ้าพรกกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทไม่ผ่านสภา นายกต้องยุบสภา เป็นการข่มขู่เอาแต่ได้อย่างน่าเกลียด ในอดีตกฎหมายสำคัญของรัฐบาลไม่ผ่านสภา ไม่ได้ทำให้นายกต้องยุบสภาเสมอไป บางครั้งนายกลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบก็มีเนติบริกรที่ถูกผู้คนมองเป็นไม้หลักปักขี้เลนมานานแล้ว วันนี้ถึงกับข่มขู่ผู้แทนปวงชนชาวไทย ข่มขู่สภาผู้แทนราษฎร ทำนองว่าถ้าสภาไม่ผ่านพรกฉบับนี้อาจมีการยุบสภานั้น อาการหนักมากแล้วพรกกู้เงินฉบับนี้ รัฐบาลใช้อำนาจออกมาประกาศใช้ ก่อนที่จะส่งไปให้สภาพิจารณาในภายหลัง ทั้งที่ความเป็นจริง ไม่จำเป็นต้องออกเป็นพรกก็ได้ เพราะไม่ได้เร่งด่วน ขนาดที่สภาพิจารณากันตามปกติไม่ได้ การออกพรกครั้งนี้มีลักษณะมุบมิบไม่โปร่งใสตั้งแต่ต้น หากตามข่าวก็พอจะทราบว่ามีการนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของครม.แบบลับๆ ไม่มีการแจ้งรายละเอียดใดๆ ให้ประชาชนทราบมาก่อน กระทั่งสื่อมวลชนตรวจสอบพบ และเปิดเผยข้อมูลออกมา ประชาชนถึงทราบ เมื่อพิจารณารายละเอียดงบประมาณที่ใช้ ก็ไม่สอดคล้องกับปัญหา รัฐบาลยังคงทำแบบเดิมๆ ที่แก้ปัญหาไม่ตรงจุด ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ทำแบบนี้ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าใช้งบประมาณไปมากเท่าไหร่ ก็ยังแก้ปัญหาโรคระบาดไม่ได้ ที่ร้ายยิ่งกว่าก็คือ ไม่ได้ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจใดๆเลย พี่น้องประชาชนยังต้องเผชิญกับโรคระบาด และวิกฤตเศรษฐกิจสาหัสสากรรจ์อยู่ทุกวัน หากสภาจะคว่ำพรกฉบับนี้ก็เป็นเรื่องมีเหตุผลและสามารถทำได้ ที่สุดแล้วถ้าพรกฉบับนี้ไม่ผ่านความเห็นชอบของสภา นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน และมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ